สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมาทำเป็น how to นะคะ ให้ดูกัน ในเรื่องของการทำริงโทนนะคะ เราก็ใส่เข้าไปใน iPhone โดยที่ไม่ต้องใช้แอปพลิเคชัน ไม่ต้องใช้ iTunes นะคะ จะยุ่งยากหนึ่งคืออันเมื่อก่อนเคยทำแบบนั้นได้แล้วอยู่ๆมันก็เกิดทำไม่ได้ขึ้นมานะ ก็เลยได้ แบบใหม่มาโดยการดาวน์โหลดเป็นอันนี้นะคะ ก็คือ ชื่อว่า iTunes เอ๊ะออฟฟิศข้างๆทำอะไรเสียงดัง ไอ ทู iTunes นะคะ ก็คือไม่ใช่ iTunes นะ iTunes อย่างนี้นะคะ ก็เว็บนี้เดี๋ยวว่าจะลงลิงก์ให้อีกทีนึง เสร็จปุ๊บก็กดดาวน์โหลดมาเป็นโปรแกรมเล็กๆเองนะคะ ก็พอกดออกมาเสร็จปุ๊บเนี่ย มันก็จะมีเป็น คล้ายๆกับให้คลายซิปอะค่ะและในนั้นมันก็จะมีเป็นตัวนี้เลยเป็นตัว exe ตัวเดียวโดดๆขึ้นมาเลยนะ หน้าตาโปรแกรมมันจะเป็นแบบนี้นะคะ ก็จะเป็น แค่นี้ แล้วเราก็กดไปที่ To นะคะ แล้วก็ไปที่แอป เอ้ย ไม่ใช่แอป ไปที่ปุ่มนี้นะคะ ก็คือ make ringtone นั่นเอง มันก็จะมีอันนี้ขึ้นมา พอมีอันนี้ขึ้นมาเสร็จก็ไปที่ choose นะคะ แล้วก็เลือกเพลง ที่ เราต้องการ สมมติว่า อ่ะ โอเค พอเลือกเพลงที่ต้องการเสร็จปุ๊บ เราก็กด play เพื่อที่จะฟังดูนะคะ ว่า เราอยากได้ท่อนไหนยังไงก็พออยากได้ท่อนไหนตรงไหนแล้วเนี่ย เราก็ จัดการเซตได้เลยนะ เดี๋ยวว่าลองดู เพลงนี้เอาตั้งแต่แรกเลยก็ได้ ง่ายๆ คือตรงนี้นะคะ มันจะมีเซตได้ทั้งเป็นเสียง message นะ ใช้ได้ประมาณ ยี่สิบห้า วิ แล้วก็มีเป็น เสียงริงโทนเลยคือ สี่สิบ วิ แต่ตรงนี้ว่าไม่รู้ว่าเขาไปทำยังไงนะ ก็เลยเอาอันนี้ก่อน สี่สิบ ละกันง่ายๆนะ เอ๊ะ เอาใหม่ เราจะให้มันเริ่มตรงนี้เราก็กด start เลย โอเค แล้วเดี๋ยวไปดู set end ว่าเอาตรง ตรงไหนที่มัน end จริงๆขั้นตอนนี้มันแล้วแต่เลยอะว่าจะเอาตรงไหน อะไรยังไงแล้วแต่เราอะนะคะ แต่ว่าห้ามเกิน สี่สิบ วิ มันจะมีเวลาวิ่งอยู่ เลือกไม่ถูก โอเค เอาเท่านี้ละกัน ยี่สิบแปด วิ แล้วเราก็จะมาลองฟังนะคะ ก็คือลองฟังดูก่อนที่ปุ่มนี้ รู้สึกมันมันหายหายไปหน่อยนึง อาจจะเพิ่มให้เขาสักวิหนึ่ง อายาไม่ใช่ ต้องเลือกที่ ศูนย์ ศูนย์ เมื่อกี้ที่วิที่ยี่สิบแปด เอาเป็น ยี่สิบเก้า โอเค แล้วเราก็ลองฟังใหม่ อันนี้ขึ้นอยู่กับความสุนทรีของแต่ละท่านนะคะ ว่าต้องการตรงท่อนไหนยังไง โอเค แล้วมันก็จะไปขึ้นท่อนแรกอีกทีหนึ่ง ตื้อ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 เลิศ เดี๋ยวท่อนแรกรู้สึกว่าจะเอาวิที่ สองแล้วกัน เดี๋ยวฟังใหม่ ยาวไป วิที่ศูนย์หนึ่ง โอเค เราคิดว่าของเราแน่นอนละ เราก็กดเซฟเลยจ้ะ เราก็เซฟ เอาที่มันหาง่ายๆนะ เดสก์ท็อปเลย แล้วก็ตั้งชื่อให้เราจำได้เองว่า อันนี้คือริงโทน ตรงนี้นะคะ มันจะเซตให้เราเป็น เอ็ม โฟร์ อาร์ เลยนะคะ ก็จะเป็นริงโทนของ iPhone นั่นเอง ก็จะเป็นไฟล์นี้ให้เลย มันเก๋ตรงนี้จริงๆ เรียบร้อยแล้ว success นะคะ แล้ววิธีที่จะ เอามันเข้าไป ใน เนี้ยทำยังไง อันดับแรกเลยเนี่ย เราจะต้องเอา ตัวนี้นะคะ ซิงค์กับ สาย Data เสียบเข้าไปในคอม แต่ตอนนี้จะเกิดปัญหาแล้วก็คือ ซึ่งยังไงล่ะเนี่ย ถ่ายคลิปอยู่เนี่ย อ่ะโอเค สมมุติว่าซิงค์แล้ว ซิงค์ตอนนี้เหมือนเขาจะไม่เห็น เดี๋ยวลองปิดก่อน เปิดใหม่ โอเคค่ะ หลังจากที่เราซิงค์เรียบร้อยแล้วนะคะ มันก็จะขึ้นเป็นข้อมูล โทรศัพท์ของเรานะคะ ว่าเป็นอะไรยังไง นู่นนี่นั่นนะ มันก็จะขึ้นมาเป็นรูปนี้ ถ้ามันไม่ได้ มันก็จะเป็นน้องกระต่ายอยู่เมื่อกี้นะคะ ตอนนี้ก็คือมาดูที่ มีเดียค่ะ แล้วก็ไปที่ริงโทนนะคะ มันจะมีบอกอยู่ว่าในเครื่องเรามีริงโทนอะไรอยู่ มีเพลง มีวิดีโอ มีอะไร ตอนนี้คือเราจะมาดูที่ ริงโทนนะคะ อ่ะ มันกำลัง sync อยู่ไปกดเยอะแยะนะ มึน โอเค รอเขา loading นิดนึง ทีนี้นะคะ เราก็จะมาที่ริงโทนนะคะ ในขณะที่เขาโหลดก็พูดไปก่อน ริงโทนเสร็จ นี่ โอเค แล้วเราก็จะเพิ่มริงโทนใช่ไหม สิ่งที่เราทำเมื่อกี้อยู่หน้าจอแล้ว ก็ไปที่ Import เลยค่ะ พอ Import เสร็จปุ๊บเราก็หาที่ที่เราเซฟไว้เมื่อกี้นะ เจอแล้วก็กดอัปโหลดเลย เขาก็จะอัปโหลดให้เรา อยู่ในนี้ อัปเดตไปนะคะ รอ รอ สักพักหนึ่งเขาก็จะ sync ให้เรา แล้วมันก็จะไปอยู่ใน เมนูของริงโทนทันที ง่ายมาก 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 ง่ายที่สุดในโลก เพราะปกติเนี่ย จริงๆ iTunes มันก็ง่ายแบบนี้ค่ะ คือเราจะต้องทำ แต่พอดีว่ามันไม่ได้มีวิธีการทำในแอปเลย หรือมันมีไม่รู้ว่าทำไม่เป็น แต่เคยทำได้แล้วก็ลากลงเฉยๆ อยู่ๆลากไม่ได้จ้า ก็เลยรู้สึกหงุดหงิด ซึ่งตอนนี้ ก็เอาโอเค เขาก็จะทำของเขาไปเรื่อยๆ เสร็จปุ๊บมันก็จะขึ้นมาอยู่ตรงนี้ อย่าให้หน้าแตกนะ อุตส่าห์อัดคลิป แต่ว่าถ้าสมมติทำได้จริงๆแล้ว อ้าว โอเค เรียบร้อย ตอนนี้รับประกันได้ว่าถ้ามันขึ้นแบบนี้เนี่ยคือในเครื่องเรามีริงโทนตัวนี้ให้เลือกแน่นอนจ้ะ ก็เดี๋ยวจะทำให้ดูเป็นรูปอีกทีนึงนะคะ นี้เป็นคลิปวิดีโอที่จะเอาไป ใส่ในบล็อกอีกทีนึง รายละเอียดหรือลิงก์ดาวน์โหลดหรือยังไงว่าจะใส่ไปในบล็อกทีเดียวนะ ถ้ายังไงก็ไปดูต่อในบล็อกนะคะ ไอว่า เอ ไอ ดับเบิลยู เอ ดอท บล็อกแก๊ง ดอท คอม หรือนางหนูวา ดอท คอม นั่นเอง เดี๋ยวจะพยายามรีบใส่ รีบอัพบล็อกให้นะ โอเค วันนี้ไปก่อนละ บายบายจ้า